หากรู้สึกถึงชีวิตที่ขาดสมดุล เช่นป่วยบ่อย หงุดหงิดง่าย ชีวิตหาความสุขได้ยาก ลองมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ด้วยการอยู่กับธรรมชาติให้มากขึ้น ฝึกการเดินเท้าเปล่าบนดิน บนหญ้า แล้วรับพลังงานแสงอาทิตย์ยามเช้า เพื่ออวยพรกลับมาสู่ศูนย์พลังงานในร่างกายทั้ง 7 จุด หากทำแบบนี้ได้ทุกวัน ชีวิตจะมีความสุขมากขึ้น มีความสมดุลกายและใจมากขึ้นอย่างแน่นอน เพราะว่าการ grounding หรือการเหยียบดิน เหยียบหญ้า มีประโยชน์ต่อร่างกายหลายด้าน ได้แก่ ช่วยลดการอักเสบในร่างกาย เนื่องจากการสัมผัสพื้นทำให้ร่างกายได้รับประจุลบจากธรรมชาติ ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่จะช่วยลดการอักเสบ และความเสียหายของเซลล์ ช่วยปรับสมดุลระบบประสาท อย่างการเดินเท้าเปล่าบนธรรมชาติ จะกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งทำหน้าที่ช่วยผ่อนคลายและฟื้นฟู ลดความเครียดและความวิตกกังวล ช่วยปรับปรุงคุณภาพการนอน โดยการ grounding มีผลลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลในตอนกลางคืน ทำให้ร่างกายมีจังหวะการนอนหลับที่ลึกและต่อเนื่องมากขึ้น ช่วยส่งเสริมการไหลเวียนของเลือด และสุขภาพระบบหัวใจ ลดความหนืดของเลือด ซึ่งช่วยป้องกันโรคเกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนั้นช่วยให้ร่างกายรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และเพิ่มความรู้สึกสงบ ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่คล้ายกับการทำสมาธิ ที่ช่วยคืนสมดุลทางด้านจิตใจ ให้ฝึกอย่างน้อยวันละ 10-15 นาที เพื่อรับพลังงานจักรวาล ปรับสมดุลของกายและจิตด้วยกันนะคะ